เฮ้ยยู nuklengton บ่ฮู้สิกินหยังแม่นบ่ มาเบิ่งคลิปนี้ มื้อนี้ทีมงาน nuklengton จะพาไปกินของแซ่บ แถมยังเป็นเมนูเด็ดเมนูใหม่ของทางฮ้านอีกต่างหาก ไผอยากฮู้อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเด้อ พอดีได้ยินข่าวมาว่าฮ้านข้าวจี่มิมีลืมได้ออกเมนูใหม่ ชื่อว่าข้าวจี่มีทบอลแซนด์วิช ใกล้บ้านทั้งทีกะสิพลาดซะบ่ พากันมาลองจวดทันที แล้วเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดโคตรเป็นตาแซ่บ ใส่หมูมาให้สี่ก้อน ซีสโหยหน้าแล้วก็เบิร์นไฟ ตอนแอดยืนถ่ายนี่น่ากินโคตรหอม แค่นี้ยังบ่สะใจก็เลยจัดเซตแซ่บครบเครื่องคูณสี่มาอีกหนึ่งเซต ขนาดว่าเห็นแค่ตอนเฮ็ดนี่ต่อมน้ำลายก็แตกตุบตับตุบตับแล้ว ในเซตก็จะมีข้าวจี่ทาโกยากิ ข้าวจี่ปาเต้ ข้าวจี่คาโบนาร่า ข้าวจี่บาร์บีคิว มาพร้อมน้ำลิ้นจี่มังกรอีกหนึ่งจอก ขอบอกเลยว่าแซ่บสดชื่นอยากให้ลอง ด้วยความพะโล้ก็เลยจัดข้าวขาหมูมาอีกหนึ่งจาน พร้อมด้วยหมี่เกี๊ยวหมูแดงมาอีกหนึ่งถ้วย อันนั้นก็อยาก อันนี้ก็อยาก จัดให้มันจุกๆ ไปโลด และแอดขอแนะนำเลยเด้อ เมนูใหม่ของทางฮ้าน ข้าวจี่มีทบอลแซนด์วิช แป้งข้าวจี่อบมาฮ้อนๆ กรอบนอกนุ่มใน ยัดไส้หมูหมักซอสสูตรเด็ดของทางฮ้านมาให้ตั้งสี่ก้อน พวกเฮาจวดเบิ่งแล้วถือว่ารสชาติแซ่บใช้ได้ แนะนำให้มาลอง หรือจะเป็นข้าวขาหมูจานนี้ก็รสชาติหวานเค็มแบบพอดี ราดแจ่วส้มลงไปช่วยตัดเลี่ยนและเฮ็ดให้แซ่บขึ้นตื่ม กินข้าวแล้วก็มาจวดหมี่เกี๊ยวต่อ จะเป็นแบบหมี่แห้งแต่ก็มีน้ำซุปไว้ให้ตื่มอยู่เด้อ มักเส้นหมี่ฮ้านเพิ่นใหญ่ๆ นุ่มๆ ดี กินคู่กับเกี๊ยวและกับหมูแดง ถือว่าได้เรื่อง บาดนี้มาเว้าถึงข้าวจี่ทั้งสี่หน้า โตนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีของทางฮ้านเลยเด้อ หลังจากที่ได้ลองซิมจนครบแล้ว ความคิดส่วนตัวของพวกเฮาเลยนะ ถือว่ารสชาติดีแซ่บทุกก้อน และก็เป็นเอกลักษณ์บ่คือไผ นี่คือการรีวิวตามความรู้สึก บ่ได้อวยนะจ๊ะ เพราะว่ากินแท้กินจริง ฮู้รสชาติแล้วจึงกล้ามาบอกต่อ ถ้ามื้อนี้พวกเจ้าบ่ฮู้จะกินหยัง ข้าพเจ้าขอแนะนำเลยเด้อ ฮ้านข้าวจี่มิมีลืม ฮ้านเพิ่นเปิดทุกมื้อตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนฮอด 8 โมงแลง ฮ้านจะอยู่แคมทางใหญ่ติดปากฮ่อม 4 บ้านธาตุหลวงใต้ และจะอยู่กงกันข้าม หรือว่ายับย้ายซ้ายสวยกับประตูโขงใหญ่เข้าวัดธาตุหลวงใต้เลยจ้า หากว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง เดี๋ยวแอดจะฝากเบอร์โทรไว้ให้ก้องคอมเมนต์เด้อ